สวัสดีครับ จากเพจขายหน่อพันธุ์สับปะรดนะครับ วันนี้จะมาดูวิธีการส่งเป็นบริษัทเอกชนนะครับ ของเราเป็นหน่อสับปะรดต้นทางจากสวนบ้านแยงนครไทยนะครับ เวลาเราส่งบริษัทเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชเป็นเคอรี่นะครับ ของผมจะใช้เป็นถุงปุ๋ยส่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กล่องนะครับ ขนาดหน่อจะเป็นขนาดใหญ่ จะทำให้กล่องพังและเสียหายในระหว่างทางได้นะครับ เราเพื่อความแน่นหนาเราเลยจัดส่งให้ถุงปุ๋ย บางท่านอาจจะดูว่าเออว่าถุงปุ๋ยมันเก่านะ มันแพ็คกิ้งไม่ค่อยดีนะ แต่ว่ามันมันแข็งแรงนะครับ เราก็จะเอาหน่อที่ได้เนี่ยมาตัดแต่งใบ เพื่อให้ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการขนส่งด้วย แล้วเวลาปลูกก็จะปลูกง่าย เวลาเราปลูกนะครับ หน่อพันธุ์สับปะรดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราปลูกนะฮะ เวลาเราปลูกแล้วเขาจะสลัดใบข้างๆทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใบยาวไปโดยที่ว่าเราไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ใบมันจะงอลงอย่างเงี้ยครับ ทำให้ไม่ไม่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราตัดแต่งนะครับ ให้ดูดีนะครับ ก็ในการปลูกก็จะปลูกง่ายและก็เรียบร้อยท่านใดสนใจสั่งก็สั่งได้เลยนะครับ หน่อพันธุ์มีพร้อมตลอดทั้งปีนะครับ สายพันธุ์สายพันธุ์ต้นทางคือปัตตาเวียนะครับ ของผมก็จะเรียกเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้ง แล้วก็ทำการแพ็ค ถ้าส่งเอกชนก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ถ้าส่งเป็นรถหนึ่งคันรถจุได้หมื่นหน่อ จุได้หมื่นหน่อแล้วก็หน่อทำให้หน่อสับปะรดราคาถูกนะครับ อย่างสมมติหนึ่งหนึ่งหมื่นหน่อหน่อละหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ค่ารถต่างหากนะครับ แต่ถ้าเป็นส่งเอกชนนี้ตกหน่อรวมค่าขนส่งแล้วตกหน่อละสิบบาทเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจทดลองปลูกนะครับ ก็โทรสั่งมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ทักแชทมาได้นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า โอเค แล้วก็มาพบกันคลิปหน้านะครับ